เพียงแต่ว่าถ้าสภาไม่อนุมัติไม่เห็นชอบ ก็แปลว่าหยุด
ที่อย่างนี้ต้องรัฐบาลต้องยุบสภาไหมครับเพราะเป็นกฎหมายการเงินไม่ผ่านสภาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูก โดยธรรมเนียม
ของเงินงบประมาณ กู้ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมีความจำเป็นไหม นะครับเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดมาแพร่ระบาดรัฐบาลต้องทำการใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการล็อกดาวน์เป็นจุดๆนะครับไม่ใช้วิธีการล็อกดาวน์ในระดับ อำเภอจังหวัดใช้วิธีการล็อกดาวน์แบบจุดๆนะซึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเฉพาะมุ่งหน้าไปเรื่องของแคมป์คนงานอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าแคมป์คนงานจะเป็นปัญหาและจากนี้ไปก็จะมีปัญหาในเรื่องของเด็กและเยาวชนหลังจากที่มีการเปิดเรียนอันนี้น่าเป็นห่วงมาก นะครับเรื่องแคมป์คนงานผมบอกล่วงหน้าแล้วก็มาอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องของแรงงานต่างด้าวก็เป็นที่ผมเรียนเพราะว่าพม่ามันไม่มีการตรวจโควิด สิบเก้า มันติดอยู่กับประเทศไทยก็หลบหนีเข้ามาเพราะมันเกิดสงครามด้วยอดอยากด้วยก็พยายามแห่เข้ามายังประเทศไทยพอแห่ประเทศไทยไม่มาตัวเปล่าเอาโควิดมาด้วยนี่คือปัญหาสำคัญ เรื่องงบประมาณห้าแสนล้านเนี่ยรัฐบาลออกพรกเงินกู้ขึ้นมาพรกเงินกู้เนี่ย นะครับถ้าสมมุติว่า นะครับ ทางสภาไม่ผ่านรัฐบาลก็ต้องยุบสภาตามมารยาท นะครับถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ลงพระนามรัฐบาลก็ต้องยุบสภา นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือประเด็นในเรื่องของการเมือง ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการพาดหัวเต็มไปหมดฮะบอกว่าเรื่องของงบประมาณห้าแสนล้านเพื่อกู้ในการเยียวยานั้นถ้าไม่ผ่าน สิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องมีการยุบสภาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
หลักๆนี่น่าจะเป็นใครบ้าง
รัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีคลังไม่ใช่ท่านหัวหน้า
ครับ พอรัฐมนตรีคลังเป็นผู้รักษาการ ก็พระราชกำหนดชื่อมันก็บอกว่าให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน
ค่ะ อันนี้มันจะมี
ท่านท่านสุพัฒนพงษ์ท่านอาจจะช่วยถ้ามีประเด็น ในภาพรวมเศรษฐกิจ
การผ่านหรือไม่ผ่านตรงนี้มีผลกับรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะ
ทุกอย่างแล้วครับแหมเสนอไปแล้ว ถ้า ถ้าผ่านก็มีผลไม่ผ่านก็ไม่มีผล แต่พระราชกำหนดเมื่อออกไปมันก็ใช้บังคับแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าสภาไม่อนุมัติไม่เห็นชอบ ก็แปลว่าหยุด
ที่อย่างนี้ต้องรัฐบาลต้องยุบสภาไหมครับเพราะว่าเป็นกฎหมายการเงินไม่ผ่านสภาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูก โดยธรรมเนียม
สื่อมวลชนนะครับได้ไปสัมภาษณ์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบฝ่ายกฎหมาย นะครับการสัมภาษณ์ครั้งนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเรื่องของพรกเงินกู้นะครับที่ออกโดยรัฐบาลและก็จะไปเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนะซึ่งเขาก็จะยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรแต่สภาก็ยืนยันว่า จะผ่านงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนนะครับจะพิจารณาเรื่องนี้ก่อน ถ้างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ผ่าน นะครับรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องยุบสภา ซึ่งฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนำโดยเพื่อไทยพรรคของไอ้แมวเนี่ยเขาก็ยืนยันเรียกร้องนะครับให้พรรคร่วมต่างๆไม่สนับสนุนนะครับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นะก็ยืนยันจะสนับสนุนงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับที่จะผ่านสภาเพื่อทำการพิจารณาพรรคภูมิใจไทยก็เช่นกัน นะครับตอนนี้คำพูดของวิษณุเครืองามเป็นประเด็นพาดหัวใหญ่ฮะบอกว่าไม่ผ่านก็ยุบสภาตกลงมันจะยังไงกันเนี่ยจะยุบสภากันแล้วเหรอนะครับกระแสข่าวกดดันจากปัจจัยภายนอกหลายๆสีก็เดินสาย กดดันรัฐบาลพอวิษณุเครืองามพูดปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคำถามที่เกิดขึ้นบอกว่าเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจริงหรือไม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอก ที่สามในประเทศไทยนะเกิดขึ้นราวประมาณเดือนเมษายนตรงกับปีที่แล้วพอดีการแพร่ระบาดรอบนี้หนักกว่าปีที่แล้วนะครับหนักกว่าเดิมหลายเท่า นะครับและผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น ปรากฏว่ามันฟลุกขนาด นะครับพม่ายึดอำนาจมาลี นะครับประเทศมาลีก็มีการยึดอำนาจก่อนหน้านี้ สิบเจ็ด เมษายนคราวนี้อีกรอบหนึ่ง ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบแปด พอ ยี่สิบหก ปุ๊บ นะครับสบคก็มีการแถลงบอกว่ามีคนเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำนิวไฮอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ราย นะครับ ยี่สิบเจ็ด มาบอกนิวไฮกว่า สี่สิบหก ราย นะครับทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จัดว่าสาหัส ประเทศอย่างมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวัน อินเดียหนัก ส่วนคนที่เข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่หนักดีแล้วสถานการณ์ดีแล้วไม่ใช่นะสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หกแสน คน รองลงมาคืออินเดียและบราซิลนะต้องเข้าใจอินเดียตอนนี้ตายกว่า สามแสน กว่าตายครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเอง สหรัฐอเมริกาดีขึ้นไม่ดีขึ้นแต่ผู้ติดเชื้อรายวันมากกว่าอินเดียมี สองหมื่น กว่ารายในขณะที่ อินเดียตายรายวัน สามถึงสี่พัน ราย ติดเชื้อประมาณ สามถึงสี่ แสนรายซึ่งกำลังขึ้นมาละ อินเดียยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็แก้ปัญหาสาธารณสุขไม่ได้ สถานการณ์ไม่ต่างจากสหรัฐอเมริกาในช่วงระยะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเรื่องของเงินงบประมาณ กู้ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมีความจำเป็นไหม นะครับเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดมาแพร่ระบาดรัฐบาลต้องทำการใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการล็อกดาวน์เป็นจุดๆนะครับไม่ใช้วิธีการล็อกดาวน์ในระดับ อำเภอจังหวัดใช้วิธีการล็อกดาวน์แบบจุดๆนะซึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเฉพาะมุ่งหน้าไปเรื่องของแคมป์คนงานอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าแคมป์คนงานจะเป็นปัญหาและจากนี้ไปก็จะมีปัญหาในเรื่องของเด็กและเยาวชนหลังจากที่มีการเปิดเรียนอันเนี้ยน่าเป็นห่วงมาก นะครับเรื่องแคมป์คนงานผมบอกล่วงหน้าแล้วก็มาอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องของแรงงานต่างด้าวก็เป็นที่ผมเรียนเพราะว่าพม่ามันไม่มีการตรวจโควิด สิบเก้า มันติดอยู่กับประเทศไทยก็หลบหนีเข้ามาเพราะมันเกิดสงครามด้วยอดอยากด้วยก็พยายามแห่เข้ามายังประเทศไทยพอแห่ประเทศไทยไม่มาตัวเปล่าเอาโควิดมาด้วยนี่คือปัญหาสำคัญ เรื่องงบประมาณห้าแสนล้านเนี่ยรัฐบาลออกพรกเงินกู้ขึ้นมาพรกเงินกู้เนี่ย นะครับถ้าสมมุติว่า นะครับ ทางสภาไม่ผ่านรัฐบาลก็ต้องยุบสภาตามมารยาท นะครับถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ลงพระนามรัฐบาลก็ต้องยุบสภา นะครับ สิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นนะฮะนั่นหมายความว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่อดีตยาวจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับแต่ตอนนี้พรรคใหญ่ๆอย่างภูมิใจไทยอย่างพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันจะให้การสนับสนุนนั่นหมายความว่ายังไงมันก็ผ่าน นะครับเป้าหมายของมันคืออะไรเอามาเยียวยาโควิด สิบเก้า บทสรุปของมันจะยุบสภาหรือยังสำหรับเรื่องนี้ผมว่ายังอ่ะยังไม่ถึงเวลาหรอกมันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันไม่มีเหตุอะไรปัจจัยที่ต้องยุบสภาทันที นะครับเว้นแต่มีปรากฏการณ์บางปรากฏการณ์ นะครับถ้ามีการยุบสภาขึ้นมาก็หนึ่ง มีการใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญสองจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ก็จะเป็นสองแนวทางถ้า ปรากฏว่าการออกพรกเงินกู้เนี่ยซึ่งรัฐบาลต้องเป็นผู้รับผิดชอบเป็นมารยาททางการเมืองผ่านสภาไม่ผ่านก็ต้องยุบสภา ไม่ยุบผ่านทูลเกล้าไปแล้วไม่ลงพระนามก็ต้องยุบสภา นะครับสิ่งเหล่านี้ จะถามว่าวางยาว่ามันเป็นกระบวนการปกตินะครับแต่ถ้าผ่านสภาโดยตรงสภาต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่การออกพระราชกำหนดเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องเร่งด่วนมีผู้ไปร้องต่อศาลปกครองว่ากรณีการเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่กำลังประสบประสบปัญหากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน นะครับการฟื้นฟูเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนไม่มีความจำเป็นที่ประเทศไทยจะต้องกู้ยืมมานะครับผมก็ย้อนถามหุ้นส่วนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะถามว่าเรื่องการเยียวยาตอนนี้เร่งด่วนไหมไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยา สองพัน บาท สี่พัน บาท นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง เรื่องของการฟื้นฟูนะครับเรื่องค่าไฟค่าน้ำ นะครับเรื่องดอกเบี้ยนะครับที่ให้ชะลอให้ลดราคาลงหุ้นส่วนคิดว่ามีความจำเป็นหรือไม่ นะครับถ้ามีความจำเป็นเร่งด่วนมันก็หมายความว่า ก็มีสิ่งเป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้ถ้าศาลปกครองชี้บอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนรัฐบาลก็รับผิดชอบด้วยการจำเป็นต้องลาออกนะครับก็สามประการนี้นะครับ ศาลชี้สภาไม่รับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ลงนามในฐานะประมุขนั่นหมายความว่ารัฐบาลก็ต้องยุบสภาทันที ทำให้กระแสการยุบสภาตอนนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะไม่ผ่านสภาอย่างเดียวนะครับทั้งสามประเด็นเลยนะครับก็สามารถจะทำการยุบสภาได้นะครับเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วโอกาสจะยุบสภามีไหมยังเพราะอะไรการเมืองมันมีเวลาของมันมองการเมืองอย่ามองแค่ตาเนื้อให้มองลึกไปกว่าตาเนื้อขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวังสร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ